สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับ วันนี้ภารกิจเราก็จะ
ลงตรงนี้เลย
ไปเกี่ยวข้าวครับ ไปลองรถใหม่กัน สินเจริญยนต์ 2020 นะครับ ไหนตรงไหน ใกล้ถึงหรือยัง
ข้างหน้ารถเข็น
นี่นะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ข้าวสุกไม่เยอะเท่าไหร่ครับ พอได้ลองรถครับ มันจะคล่องไม่คล่องเดี๋ยวลองดูกันครับ เฮ้ย พี่แกะตัวอะไรยืนอยู่ข้างหน้า
อ้าว ตัวเหี้ย
<laughs> นี่ครับ ขับโดยแกะปากหมาครับวันนี้ครับ <laughs> มาถึงเรียบร้อยครับ อำเภอประคำครับผม สินเจริญยนต์ 2020 นะครับ โน่นครับ ข้าวเหลืองๆอยู่ตรงโน้นครับ ครับ ครับผมสวัสดีครับ นี่ครับนี่ โอ้โห เจ้าของนาครับ เอ็มร้อยกาแฟครับ ใจดีมาก ขอบคุณมากมายครับผม ลงแล้วครับ โอ้โห นิ่มมากเลยครับท่านผู้ชมครับ สดๆร้อนๆเลยครับ ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตามไปดูกันเลยครับ
ไปแบบ ไม่ต้องคิดอะไรเลย
ต้องคิดเลย โอ้ไปนู่นแล้วครับ เอาละครับ เริ่มครับ งานแรกวันแรก ฤดูกาลแรกครับ หมานครับหมาน ขอบคุณครับผม ฟางลงร่องกลางใช้ได้เลยนะครับนี่ เอาละครับ ฟางลงร่องกลางดีมากเลยครับ นี่จะเหมาะครับกับการอัดฟางครับ ฟางจะไม่เสีย ลงร่องสวยนะ